สาวดาสิมาปรุง เครื่องก่อนพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อน ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่รสดีใส่ชูรส ให้มันแซ่บเพราะว่ามันกำลังเดือดมันจะเข้าเนื้อเข้าหนังบอกกันเนาะ ใส่ลายแซ่บลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยดิพี่น้อง เป็นแต่สีความแต่ มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันเป็นจังได
อะไร ดาวบน
คือเรื่องอุ่นหุย คือหอมหอมอยู่
อืม
หอมอยู่
ไม่รู้แล้ว
เอา บ่ได้กินหรอ ยังไม่เปื่อยหรอก เพราะว่าไก่มันเหนียว น้ำแห้งอ่ะมันจะ
ไก่เตยก่อน
น้ำมันแห้งมันก็เปื่อยพอดีทุกคน โอ้ยเผ็ดแต่พริกไทย เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
น้องถ่ายให้มั้ง
อย่าดึง
มันก็เหมือนกันเนาะ
พอ
อันนี้ ดูอะไร
จ้าเอ อย่างอีกละ
ทำอะไรด่ะ นี่คืออะไร อ๋อไม่ห่วย
ก็บ่ได้กินวะ
พี่จังหวัดอะไร จังหวัดไหนคะ อ๋อพี่อยู่จังหวัดอุบลครับ
สองเตาเลยพี่น้อง
สองเตาตาแล้วมันสวยขึ้นมาก
เติมน้ำก่อนทุกคนเพราะว่าน้ำมันแห้ง
เราไม่ด่าก็ไม่ว่าใคร
น้ำมันแห้งแล้วมันยังไม่เปื่อย สาวดาใส่น้ำ3 ขวดแล้วแต่ว่ามันยังไม่เปื่อยเลย
พี่อยู่อุบลน้อง
ปิดออดปิดก่อน
แต่ตอนนี้พี่อยู่กรุงเทพนะครับ
ปิดก่อน ปิดไว้ก่อนสักแป๊บ
บางทีก็มีขาพ่อค้าไม่ขาทีในบางที
เดือดป๊อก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 
มันไม่ได้แต่ละวัน
อันนี้ก็ยังไม่เปื่อยนะทุกคน สาวดาใส่นี่ก่อนมาจืด ใส่รสดีก่อน เพราะว่ารสดีมันนี้มันจะเค็ม มันไม่เหมือนรสดีหมูไก่ธรรมดาเนาะรสดีแบบนี้สาวดามาทำกับข้าวโดยเฉพาะเพราะว่า มันจะออกเค็มนะ มันไม่จืดเหมือนรสดีปกติเพราะว่าสาวดาทำจำนวนเยอะนะคะ
วันหนึ่งกระโดดในขนาด กับ ข้าวคั่ว ทางประภาแบบนี้
มันยังไม่เปื่อย
ไม่ได้
มันต้องใช้เวลานะคะ ไก่เหนียว มันใช้เวลานิดนึง ปิดก่อน ตำถั่วก่อนทุกคน
นั่งรถไฟ
ตำถั่วปี
ลาลา
ถั่วปี ถั่วไม่ใช่ถั่วปีนะคะทุกคน ถั่วลายลายอ่ะ
ยิ่ง
ถ้าถั่วปีมันสิเป็น อีกแบบหนึ่งบ่เนาะ สาวดาก็บ่ฮู้คือกัน
ก็
นี่นะพี่น้อง มักถั่วลายเนาะ เขาเอิ้นถั่วลายเนาะ แต่ว่ามันก็ มันแซ่บบ่ มันก็ ถ้าถามสาวดานะ สาวดาว่า มันบ่แซ่บอะ มันเป็นเหนียวๆจั่งใด บ่คือถั่วธรรมดาเนาะ เพราะว่าสาวดาบ่ค่อยมักกินถั่วแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่คนอื่นอาจสิแซ่บบ่จัก แต่ว่าสาวดาว่าบ่แซ่บ มันเป็นแข็งเหนียวๆอ่ะ มันเป็นแบบ
ไปบ้าน
แต่ว่ามันก็กรอบอยู่พี่น้อง แต่ว่า โอ้ย บอกบ่ถูก คือว่า
บ้าน
มันสิ
งาน
บ่คือหมักถั่วธรรมดานะ ถั่วธรรมดามันสิแซ่บกว่าสาวดาว่า แต่ว่านี่ก็แซ่บ มันสิออกหวานๆเนาะ มันหวานแบบธรรมชาติของมันนะทุกคน แต่ว่าเราบ่ได้ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ชอบ เวียน
สาวดาสิใส่หมากอันนี้พี่น้อง มะเขือ มะเขืออันนี้
บ้านที่ ติดกับไปรับ
มะเขือเทศ มะเขือพวงเนาะ เขาเอิ้นมะเขือพวงมั้งพี่น้อง ที่มันเป็นพวงๆอะนะ
ที่อยู่บ้าน
ใส่หลายแซ่บหลาย
เนี่ย
ใส่น้อยก็แซ่บน้อย
นี่แหละ
มะนาวก็ลูกใหญ่มาก เอามะนาวสันเสีย
ยังใช้อยู่นี่นะ น้ำบ่อ
มะนาว ปลาแดกกับปลาแดกตวงไปเลยพี่น้อง
บ้านไก่ย่าง
ซื้อปลาแดกมาตกแตกปกเลยพี่น้องเอ้ย
เลือดได้แต่นี้ของ
หอมๆเลยปลาแดกอะ น้ำปลาใส่เนาะบัด
เนี่ยไปอีกได้น้ำปลา
เค็มบ่จ๊ะ นัวอยู่เลย ปลาแดกหลายก็คือเป็นตาเค็ม เสร็จแล้วพี่น้องแซ่บๆมันหอม
ย้อนไปก็ย้อนไม่ได้นะ
ชิม แซ่บ เสร็จแล้วทุกคน ใส่ใบกะเพราก่อน
เที่ยวนะแต่ บางที
ใบกะเพรานี่มันเป็นใบกะเพราบ้านนะ เขาแบบว่าเขาไม่ได้ปลูกแบบว่าปลูกเยอะๆเอามาขาย เขาปลูกแบบว่าเอาไว้กินแล้วทีนี้มันขึ้นเยอะเขา มันก็จะเป็นใบเล็กๆ จะหอมมากเลย
ต้องมอเตอร์ไซค์
นี่ใส่เยอะๆมันจะได้ไม่คาว แต่ปกติมันก็ ใส่น้อยเดียวมันก็หอมนะทุกคน เพราะว่าเครื่องพริกไทยพวกเครื่องเทศมันเยอะ ใส่ไปเยอะๆเลย เดี๋ยวมันก็ยุบ
อันนี้ขายได้
ใส่ไปหมดกำเลย
แต่ว่าจริงๆอ่ะบ้านพี่ อยุธยา บ้านพี่อะไร
หอมหอม หอมมาก
คนที่ผมชอบมาเนี่ย
ชิมก่อน นัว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  เก็บไว้ก่อน เดี๋ยว
แฟนเที่ยว
สุกเปื่อยหรือยัง แอะ เปื่อยหรือยังทุกคน
รุ่นหนึ่งเลยที่ออกมาจาก
ดูท่าทางมันจะไม่เปื่อยนะ
ไอ้จักรยานที่
ใบมะขาม มะเขือ ใส่มันเปรี้ยว เราจะได้ไม่ต้องใส่มะนาว เปื่อยแล้วบ่พี่น้อง ขนาดทานนี่ทาแก๊สยังสิบ่ค่อยเปื่อยปานใด คือเป็นตากินเลยว่ะชิมก่อน ชิมก่อน
ครับ
นี่สาวดาจะตักแล้วนะทุกคน
ยาเจ็บปาก
ตักแล้วค่ะ
แล้ว
น่าจะเปื่อยแล้วแหละ ไม่เปื่อยก็มาต้มใหม่ใส่ถ่านใหม่นะทุกคนเพราะว่าถ่านเต็มเตาสาวดาใส่
บ้านพี่อยู่นี่เหรอ ถามว่าจะอยู่แบบไหน
มัน
หาดูยาก
ถ้าไม่เปื่อยก็
หา
กินน้ำมัน
มันจะพัดบ้านพี่
ตุ๋นไปก่อน
หาได้เลย
ตุ๋นไปเรื่อยๆ
บ้านพี่อยู่แถว
หอมมากเลย
น้องสะใภ้อยู่ไหม
ต้มแบบนี้นะคะ สาวดาไม่ได้ใส่พริกนะคะ เพราะว่า ตุ๋นไก่ ไก่ใต้น้ำมันก็จะเผ็ดอยู่แล้วเนาะ
น้องสะใภ้เห็นแต่ตำรวจบ้านพี่อยู่แถวสามวงหก
เอาแบบ จืดๆ เปรี้ยวๆเนาะ
แต่บ้านพี่นะ พี่ว่าเรียนสามหกเลย เพื่อนพี่ขับรถสองแถว
ใส่ต้นหอมผักชีหอมๆ
ตอนนั้นเป็นผู้จัดการ พาเที่ยว เพื่อนพี่
โอ้สุดยอด
นะ เป็นสสก็เป็นตำรวจ เราราชการแต่ขับรถสองแถว ตกไก่ใส่ไปทำก่อนเลย ตอนตกไก่แล้วมีก่อนนอกข้างหลังก็แต่ เราจะไม่
โอ้สุกแล้วสาวดาก็จะตักก่อนเด้อทุกคน พอดีน้ำแห้งพอดีให้มันเปื่อยๆเนาะ ถ้ามันไม่เปื่อยก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ
น้องสะใภ้อยู่ไหมครับ
ไปเรื่อยๆสีสวยมากเลย สีสวยๆ เดี๋ยววันหลังจะตุ๋นไก่ขายแล้ว ทำวันละกระทะ
ต้องให้ตัดไปแล้วบอก
สัก 4 กิโลพอ
เรื่องเม็กซิโก
สีสวยมากแล้วก็อร่อยมาก
ขามมัก ดูมะขามดีกว่า
เบิ่งกินมันก่อน
บ้านไหน เนี่ยเนื้อมะขามเนี่ยมะขามเปียก
มันเหนียวเหรอ
ผมไม่รู้จักคุณนะ
โอ้ดี
สวัสดีจากปัตตานีครับนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ปัตตานีมาเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพิ่นเนี่ยเพิ่นก็มาเลยนำ
กินข้าวด้วยพี่น้อง แซ่บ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 กินข้าวตอน ตียังเลยนี่ ที่ตี 2ตี 1:51เปื่อยพอดีสำ พี่น้องได้ยังกินเนาะพี่น้องได้ยังกิน หิวเลย เขาเว้นอยู่ มาค่ะ ต้มไก่บ้านค่ะ
ไก่ใต้น้ำ เราภาษาบ้านมันจะหลับมันจะดับ
แล้วก็ตำถั่ว
พี่เขาอยู่ปัตตานีเขากินไม่เป็น ใต้หรือเปล่าหรือว่า
ต้มไก่บ้านต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ปิดละ คลิปนี้ก็ไม่มีหลายแล้วพี่น้อง ไม่เฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายไหลนำ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ